สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้ก็จะพามาแกะกล่องนะครับ ของที่ส่งมาจาก Shopee ครับผม เดี๋ยวมาแกะดูข้างในเลยนะครับเลื่อยไฟฟ้านะครับเลื่อยโซ่ไฟฟ้าครับผม ของที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับ นี่อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีมอเตอร์ตัวเลื่อยนะครับ ข้างในจะเป็นยี่ห้อ MAXNUM นะครับนี่ MN-5016B นะครับเป็นรุ่น นี่นะครับ220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 3,800 วัตต์ ไม่รู้จะจริงป่ะนะครับผม ในตัวกล่องก็จะมีตัว ใบเลื่อยมาให้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น โซ่ใบเลื่อยโซ่นะครับ มีกาดอันหนึ่งนะครับ เป็นคู่มือนะครับ มีประแจมาด้วยนะครับเป็นบล็อก สำหรับไขแล้วก็ปรับตั้งโซ่นะครับ อันนี้จะเป็นหัวแฉกนะครับ สายไฟที่ให้มารู้สึกจะสั้นนิดนึงนะครับสายไฟสั้นนิดเดียว อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเอาใบนี้เข้าไปนะครับ จะถอดนี่ออกก่อน ก็จะใส่ให้โซ่นี้ไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็ขันพอตึงมือซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องปรับโซ่นะครับ ลองขยับดูนะครับ ให้โซ่ตึงพอดีแล้วกันนะครับ ตึงพอดีแล้วก็ ขัน น็อตสองตัวนี้เข้าไปนะครับ ลองขยับดูนะครับ เดี๋ยวจะใส่กาดด้วยนะครับตรงนี้ก็จะใส่กาดตรงนี้นะครับ ใส่กาดบังเศษไม้นะครับผม นี่นะครับจะเป็นเสียงนะครับ ต้องกดตัวปลดล็อกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองทดสอบนะครับ เลื่อยโซ่ตัวนี้ครับผม ก่อนใช้งานผมก็จะเติม เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ที่มีก็เป็นตัวนี้นะครับ เพื่อเลี้ยงโซ่นะครับ เติมเข้าไปก่อนครับ ก็จะกดตรงนี้เข้าไปนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูไม้ที่จะเลื่อยเลยนะครับ ก่อนเลื่อยก็สวมถุงมือก่อนนะครับ แล้วก็ แว่นตากัน ไม้กระเด็นหรือเศษผงเข้าตานะครับ ไม้ที่เลื่อยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อไม้ที่เลื่อยไปนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับทดลอง เครื่องก็ ร้อนนิดๆนะครับ แต่ไม่รู้จะใช้ได้นานไหมครับ เดี๋ยวจะทดสอบดูนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบการทดลอง เลื่อยไม้ด้วยเลื่อยโซ่แค่นี้นะครับผมท่านใดที่เข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามช่องให้ก็ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ